นิ่ง เป็นสมาธิให้เกิดปัญญาเห็นแจ้ง เป็นวิปัสสนา สมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานภาคปฏิบัติแล้วดวงมันจะ ฝืนดวงได้ นะคนพวกนี้จะฝืนดวงได้ เมื่อใดก็ตามถ้าเราฝึก นะมีบุญซะก่อนนะ แล้วก็ทำจิตให้นิ่งแล้วทำจิตให้เกิดปัญญาเห็นแจ้งแล้วใช้สติและปัญญาเห็นแจ้งเนี่ยนำทางให้กับชีวิต อย่าใช้ปัญญาทางโลกที่เราเรียนจนจบด็อกเตอร์มานำทางชีวิตมาลงอบายภูมิได้ แต่ต้องใช้วิปัสสนาญาณหรือภาวนามยปัญญาเนี่ยนำทางส่องนำทางให้กับชีวิต แล้วโอกาสจะฝืนดวงได้ มีได้เป็นได้ผมยกตัวอย่าง นะถ้าเราใช้ปัญญาตัวนั้นเนี่ยนำทางให้กับชีวิตจนกระทั่งเรามองเห็นว่า ไอ้สักกายทิฏฐิเนี่ยมันหมดไปนะจากใจของเรา จนกระทั่งเห็นว่าความสงสัยในธรรมะหรือในพระรัตนตรัยไม่มี ทำดีได้ดีทำชั่วได้ดีไม่สงสัยละ ไม่สงสัยในพระอริยสงฆ์แล้ว เนี่ยเขาเรียกว่าไม่สงสัยหรือละวิจิกิจฉาได้ข้อที่สองและข้อที่สาม มีศีลประจำใจเลยไม่ใช่วันนี้มีศีลพรุ่งนี้ลาศีลไปดื่มเหล้าอะไรไม่ใช่อย่างนั้นเขาเรียกว่าศีลพัตตปรามาสละตัวนั้นได้พวกนี้แหละครับพวกฝืนดวง สามตัวเนี่ยถ้าละได้พวกนี้มันจะเริ่มไม่เป็นมันจะเริ่มฝืนดวงแล้ว นับแต่พระโสดาบันเป็นต้นไป หนึ่งสร้างบุญสร้างกุศลสองทำจิตภาวนาสมถกรรมฐานและวิปัสสนาและอันที่สามเอาปัญญาเห็นแจ้งนำชีวิตแล้วพวกนี้จะฝืนดวง แล้วถ้าเมื่อใดถ้าท่านใช้ปัญญาที่มันเข้มข้นเห็นแจ้งยิ่งขึ้นเนี่ย ดูจนกระทั่งว่า ความขัดใจที่เขาเรียกว่าเขาสมมุติเรียกว่าปฏิฆะเนี่ย มันน้อยไป เดี๋ยวนี้เราแทบจะไม่ขัดใจแล้ว กามราคะมันก็เบาบางลงไป ท่านฝืนดวงได้ดียิ่งขึ้นนี่คือพระสกิทาคามี แต่ถ้าเมื่อไรทั้งห้าตัวเนี่ยสักกายทิฏฐิหมดไป วิจิกิจฉาหมดไปศีลพัตตปรามาสหมดไปปฏิฆะหมดไปกามราคะหมดไปนะครับ พวกนี้ไม่ต้องมาเวียนตายเวียนเกิดที่นี่แล้วฮะนี่คืออนาคามีอ่ะ นะพวกนี้ถ้าตายทิ้งจากมนุษย์แล้วไปเกิดเป็นพรหมสุทธาวาสแล้วครับ หมอดูทายผิดแล้วครับ และสุดท้ายถ้าเราไม่ปรารถนาที่จะไปเกิดเป็นพรหมมีรูปหรือไม่มีรูป นะเราละความ เขาเรียกอะไรอ่ะ มานะถือตัวถือตนเนี่ยละได้ ความฟุ้ง นะอุทธัจจะเราละได้และสุดท้าย ถ้าเราละอวิชชาความไม่รู้ เกี่ยวกับชีวิตทั้งหมดได้ เขาเรียกว่าเขาสมมติเรียกว่าพระอรหันต์ ถ้ายังไม่ตายนะยังต้องเป็นไปตามดวง ผมยกตัวอย่างเช่นท่านมหาโมคคัลลานะอัครสาวกของพระเจ้าเนี่ย ท่านเป็นพระอรหันต์แต่ยังมีชีวิตอยู่ ยังถูกโจรทุบสน่วมเลย เห็นไหมครับยังต้องเป็นไปตามดวงเหมือนกันนะ แต่ค่อนข้างจะฝืนดวงใช่ไหม หรือแม้กระทั่งพระองคุลิมานเนี่ย ฆ่าคนมาเกือบพันคนเนี่ย ตอนหลังมาเจอพระพุทธเจ้าแล้วขอบวชจนสำเร็จเป็นพระอรหันต์ ออกไปบิณฑบาตในหมู่บ้านยังโดนก้อนอิฐก้อนหินเลยเห็นไหมดวงยังให้ผลใช่ไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นอรหันต์ที่ยังไม่ทิ้งขันธ์เนี่ยยังจะต้องถูกดวงไม่ดีเล่นงานได้ แต่ถ้าเมื่อใด ทิ้งขันธ์นี้ขันธ์ห้าเนี่ยทิ้งไปแล้วไม่มีทั้งรูปและนามที่เขาสมมุติเรียกว่า อนุปาทิเศษนิพพานเช่น พระพุทธเจ้าเป็นต้น พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร หรือพระพุทธสาวกทั้งหลายพระอนุรุทธพระอะไรต่างๆในครั้งพุทธกาลเนี่ยพวกนี้เขาสมมุติเรียกเป็นอนุปาทิเศษนิพพาน นี่คือกลุ่มของผู้อยู่เหนือดวง ถ้าย้อนกลับมาสู่อดีตท่านเหล่านี้เป็นใครก็เหมือนเรานี่แหละครับ ร้อนยังอาบน้ำหิวยังกินข้าว ง่วงยังนอนนั่นละเหมือนเราเลย ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วเราเนี่ยเป็นใคร เราจะทำอย่างท่านได้ไหมน่าคิดครับผมฝากไว้ตรงนี้ ผมขอจบการบรรยายวิธีอยู่เหนือดวงทำอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ